จับโจรโป๊แตก ขโมยมือถืออัพรูปลงสตอรี่ จากเหตุการณ์ล่าสุดที่ผู้คนได้แชร์กันเป็นจำนวนมากสำหรับการโพสต์ตามหาโทรศัพท์มือถือหายของหญิงสาวรายหนึ่ง ซึ่งในการโพสต์ตามหานี้ไม่ได้เป็นเพียงการหาโทรศัพท์เท่านั้น แต่เป็นการตามหาคนร้ายชายผู้ต้องสงสัยที่ได้ขโมยโทรศัพท์มือถือของเธอไป โดยได้ระบุข้อความว่า เพื่อนเราประสบอุบัติเหตุ แล้วโทรศัพท์กระเด็นตกแถวแยกหลานหลวง ตามหาไม่เจอจนมาเจอสตอรี่ว่าพี่คนนี้เขาอัพสตอรี่ ถ้าใครเคยเห็นพบผู้ชายรายนี้ ติดต่อมาทีนะคะ ซึ่งในภาพดังกล่าวจะเห็นได้ว่าเป็นภาพของชายรายหนึ่งได้อัพรูปหน้าของตนเองลงในสตอรี่ ซึ่งก็ยังไม่ทราบแน่ชัดเจนว่ามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร ใช่ผู้ก่อเหตุที่แท้จริงหรือไม่ อย่างไรก็ต้องรอติดตามกันต่อไป